ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้มีข่าวเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับเพราะว่าพี่จะมาแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีๆนะครับและวันนี้นะครับพี่จะมาซื้อรหัสราคาโคตรถูกแต่ได้โคตรคุ้มนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้รหัสจากคลิปนี้มีแน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากให้พี่แจกรหัสมานานนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจะมีการแจกโค้ดแจกรหัสนะครับเราก็จะมาบอกด้วยนะครับเนาะว่าเว็บที่พี่สุ่มตลอดแล้วก็ได้ตลอดเป็นเว็บอะไรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเว็บนี้นะครับเนาะก็เป็นเว็บที่แบบว่าพี่สุ่มตลอดเลยนะครับเนาะเราก็เป็นลูกค้าประจำด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของในนี้หรือว่าเว็บนะครับเนาะก็คือบริการครบจบในเว็บเดียวเลยนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเว็บที่แบบว่าพี่จะมารีวิววันนี้นะครับเรียกได้ว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนนะครับแล้วก็เว็บเขานะครับมีการแจกโค้ดแบบทุกวันนะครับเนาะแล้วก็แจกโค้ดแบบเยอะมากๆด้วยนะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือใส่ได้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับแล้วก็เราไปสุ่มรหัสได้แบบฟรีๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกรหัสไปด้วยแจกโค้ดไปด้วยละกันนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็เว็บที่พี่จะมาแนะนำวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเว็บสุ่มรหัสนุกเกอร์โซนนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของเว็บนี้เลยนะครับที่แบบว่าปัจจุบันนะครับเปิดการให้สุ่มนะครับเนาะหรือว่าเปิดเว็บให้สุ่มเป็นทางการนะครับเนาะเราก็ไม่โกงไม่เกียร์นะครับแล้วก็มีการจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีหน้าเพจด้วยนะครับเนาะเชื่อถือได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็เขาแจกไปแล้วนะครับเนาะกว่า500 ID นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแจกเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็คนที่ได้ไปก็คือเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็เว็บนุกเกอร์โซนนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่เว็บ Free Fire นะครับใครที่แบบว่าเล่น Roblox หรือว่าเล่น Blox Fruits ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็พี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเนาะก็ได้จริงๆนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะก็คือทุกคนเห็นตรงนี้หรือเปล่านะครับก็คือสินค้าลดราคานะครับวันนี้พี่จะมาเล่นตรงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตรงนี้นะครับจะเป็นสินค้าลดราคานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้ราคาหรือว่าอยากได้รหัสที่คุ้มนะครับเนาะต้องมาเล่น choice นี้เลยนะครับแล้วก็มีคนได้ไปเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับด้านล่างก็เป็นทางด้านของผู้โชคดีนะครับที่แบบว่าได้รหัสไปนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนอยากไปติดตามเว็บอยากไปเอาเว็บหรือว่าอยากไปเอาโค้ดหน้าเว็บนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเลื่อนขึ้นมาก็จะเจอนะครับในส่วนของเว็บนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะก็ยังสามารถนะครับเนาะ เล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปันเพชรนะครับเนาะหรือว่าสุ่มไม่มีเกลือนะครับหรือว่าสุ่มซองอัพเลเวล8นะครับเนาะพี่ก็สุ่มให้ดูแล้วนะครับก็ได้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็พี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าการเติมเงินถ้าคนไหนอยากเติมสุ่มอยากเติมที่แบบว่าเอามาสุ่มนะครับเนาะก็คือการเติมเงินโคตรง่ายเลยนะครับเพียงแค่เราจิ้มเข้ามาตรงเติมเงินตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็จะขึ้นนะครับเนาะในส่วนของการเติมเงินนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนเติมไม่เป็นนะครับก็คือจะมีวิดีโอให้ดูนะครับเนาะแบบไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็มีวิดีโอสอนแบบละเอียดด้วยนะครับก็สามารถนะครับเนาะมาเติมตรงนี้ได้นะครับก็เติมผ่าน True Money Wallet ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนอยากเติมก็จะมี3รูปแบบนะครับเนาะก็มีทางด้านของเติมเครดิตเติม point แล้วก็เติมโค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้โค้ดที่พี่แจกฟรีนะครับก็จิ้มเข้าเติมโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็พี่จะสอนเติมละกันนะครับเนาะว่าโค้ดที่พี่เอามาแจกวันนี้นะครับเป็นโค้ดแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาบอกก่อนละกันนะครับเนาะก็คือสินค้าลดราคาที่พี่จะสุ่มวันนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จากราคา 4,990 บาทนะครับเนาะถ้าเรารอเวลานะครับเนาะ1วันจะมี1ครั้งนะครับถ้าเรารอเวลาตรงนี้นะครับจะมีเวลาตรงนี้นะครับถ้าเวลาตรงนี้หมดนะครับก็คือสินค้าจะลดราคาเหลือแค่หลักร้อยหรือว่า99 point เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับโคตรดีนะครับเนาะแล้วก็โคตรเด็ดเลยนะครับของดีอยู่จุดนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่า1วัน1ครั้งเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมลดราคานะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องรอเวลานะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับเพราะว่าเว็บนุกเกอร์โชว์นะครับมีคนเล่นเยอะนะครับก็ต้องแบบว่าเร็วนิดนึงละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับคนที่ได้รางวัลไปก็มีเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับคนที่ได้รางวัลไปนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรางวัลแบบนี้นะครับเนาะอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแค่99 point เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรดีเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะมาสุ่มนะครับหรือว่ารอเวลานะครับเนาะเราก็มาเติมโค้ดกันดีกว่านะครับเนาะหรือว่ามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าโค้ดที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดที่สามารถใส่ได้นะครับเนาะครับที่แบบว่าเข้ามาเล่นนะครับเนาะก็ไปใส่ได้ทุกคนเลยนะครับก็เป็นโค้ดเครดิตแล้วก็มี point ด้วยนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้หรือว่าไปเล่นกันได้นะครับถ้าคนไหนโชคดีก็จะได้รหัสกลับบ้านไปเลยนะครับเนาะแบบไม่เสียตังค์สักบาทแบบงบ0 บาทก็ได้รหัสอะไรประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเอาไปใส่กันได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารีบเอาไปใส่นะครับเนาะก็คือสามารถใส่ได้ทุกคนนะครับแต่จะมีจำกัดเวลานะครับเนาะใครที่แบบว่าใส่ในตรงที่แบบว่ายังมีเวลาจำกัดนะครับเนาะก็คือยังใส่ได้อยู่นะครับถ้าคนไหนใส่นอกเวลาก็คือไม่ได้แล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับใส่มาก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เรากลับไปดูทางด้านของอันนี้ดีกว่านะครับเนาะก็คือสินค้าลดราคาดีกว่านะครับก็เหลือเยอะอยู่นะครับแต่พี่จะตัดไปตอนที่แบบว่าใกล้จะหมดละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับเนาะพี่เข้ามาแล้วนะครับก็น่าจะใกล้หมดเวลาพอดีนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็น่าจะหมดเวลาพอดีเลยครับพี่ก็เลยแบบว่าจะรีบซื้อละกันนะครับเนาะแค่99 point นะครับแค่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจาก 4,000 นะครับเนาะเหลือแค่99 point นะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะ ID หมวกค้างคาวนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็ได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าพี่ได้นะครับเพราะว่าพี่เป็นคนแรกนะครับเนาะก็คือพี่รอคอยนะครับก็รีวิวให้เขาหน่อยละกันนะครับเนาะก็คือเอาเป็นว่าดีมากละกันนะครับเนาะเอาเป็นแบบนี้ละกันนะครับก็รีวิวหน่อยละกันนะครับถ้าคนไหนได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะส่วนรหัสนะครับก็จะมาอยู่ด้านล่างพอดีนะครับเนาะก็จะมาเป็นด้านล่างประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับรหัสนะครับแล้วก็เราสามารถเอาไปเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับแล้วเชื่อมเฟซได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าได้รหัสไปนะครับเนาะก็ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับก็สามารถเปลี่ยนรหัสแล้วก็เชื่อมเฟซแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับเนาะมาพี่ได้รหัสมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะได้ตามที่รีวิวหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่ได้มาราคาหลักร้อยนะครับแต่ราคารหัสนะครับก็คือแพงมากๆนะครับเนาะก็เข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเนาะก็คือได้ ID หมวกค้างคาวนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็มีชุดอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีก้านทองด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีชุดประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรเยอะนะครับเนาะโคตรคุ้มเลยนะครับในราคานี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับถ้าคนไหนอยากสุ่มอยากได้นะครับพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ไว้ใต้คลิปพี่ละกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นกันได้ทุกคนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้ละกันนะครับเนาะอย่าลืมไปเล่นแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดไปใส่นะครับเนาะในเว็บนุกเกอร์โชนด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ถือว่าไม่โกงไม่เกรียนเดี๋ยวพี่จะไปเล่นรหัสตัวนี้ก่อนละกันนะครับเนาะไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย